ลุยแล้วนะครับฆ่าคน จะไปให้เขาฆ่าหรือจะฆ่าเขา
เราจริงเราสู้เขาไม่ได้เราต้องลุมยิงตัวเดียว ไปไปกันก่อนเลยครับตุ๊บตับตุ๊บตับเปิดก่อนได้เปรียบ
เกิดปุ๊บให้วิ่งเข้าต้นไม้ขวามือก่อนเลยนะครับ จะได้ยินเสียงประทัดตอนเริ่มเกมหรือเปล่า
เข้ามาแล้วบอกเลยครับตอนนี้แอบอยู่ต้นไม้ที่มีบังเกอร์สามอัน
ครับที่เดียวกันกำลังวิ่งเข้าไป ก็อินไว้มาเลยครับ
อินไว้
เอ่อเรียกกลุ่มเรียกกลุ่ม
ได้ครับ โอเคดักยูเน็ตเนาะ
ไม่ใช่ครับเบอร์ซีครับ
คือซีอุด ไหนวะแป๊บนึงนะครับ เบอร์ซีอุด เอาเข้าแล้วบอกนะครับ
ครับ
โอ้ไม่ยิงกันละ
โอ้ย
ระวังระวัง โดนไหม
ไม่ครับไม่ครับโอ้ยโดนละ
โอ้โดนละ
ตายยังไม่ทันทำอะไรเลย
โอ้เออไม่ มันยิงจากไหนวะ ผมไม่แฮกบอลเนี่ย
ไม้เขายิง พี่ป๊อปโดนไหม
โดนครับโดนมันแฮกแล้วล่ะ มันแฮกอ่ะ
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
งั้นย้ายงั้นเซิร์ฟอื่น ดีนะเด้งออกก่อน
เกมแรกยังไม่ทันทำอะไรเลยครับกำลังซูมอยู่ลงไปนอนละ